จะทำยังไงให้งูกระดาษสามารถหมุนได้โดยใช้เทียนเป็นตัวช่วยแหมช่างเป็นคำถามและการทดลองที่สุดท้าทายให้กับเด็กๆจริงๆเลยนะครับแต่เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการที่ถูกต้องนั้นและง่ายที่สุดทำยังไง
วางก้อนดินน้ำมันไว้ที่โต๊ะนะครับจากนั้นเอาดินสอปลายแหลมมาตั้งไว้บนฐานดินน้ำมันยืดตัวงูกระดาษออกแล้วนำส่วนที่เป็นหัวงูคือจุดกึ่งกลางของวงกลมมาวางไว้ที่ปลายดินสอจุดเทียนแบบวงกลม2อันวางไว้ที่ด้านล่างตัวงูกระดาษจับตาผลที่เกิดขึ้นให้ดีๆนะครับ งูกระดาษก็จะเคลื่อนที่หมุนเป็นวงกลมได้อย่างน่าทึ่ง ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอากาศบริเวณรอบๆแท่งดินสอร้อนขึ้นเพราะความร้อนจากเปลวเทียนอากาศร้อนจะไหลขึ้นสู่ด้านบนทำให้อากาศที่เย็นกว่าด้านบนต้องไหลลงมาอยู่ด้านล่าง การเคลื่อนที่แลกเปลี่ยนที่อยู่กันของอากาศร้อนและอากาศเย็นนี้ งูกระดาษของเราจึงเคลื่อนไหวหมุนตัวเป็นวงกลมได้อย่างน่าทึ่งนั่นเอง